นี้เราก็มาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ งาน เดินวิ่งสวนของพ่อ เขาหินซ้อนฉะเชิงเทรา100 ปีนามเมืองฉะเชิงเทราด้วยนะครับวันนี้เราก็มาที่ บริเวณจุดสตาร์ทแล้วก็ เมื่อมองไปทางขวาครับก็เราจะมีรถ ปฐมพยาบาลครับรถปฐมพยาบาลแล้วก็หน่วย จุดรับฝากกระเป๋า ต่อจากนั้นนะครับก็เป็น แตงโม โอ้โหน่ากินมากครับแตงโม นะการตั้งบูธของเราบรรยากาศดีอยู่หน้าริมสระน้ำใหญ่ น่านั่งมากครับ แล้วก็จะมีซุ้มของไอติมนะครับจากหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ก็มาแจกน้ำส่วนสโมสรไลออนฉะเชิงเทราครับเจ้าภาพ ไอติมจิตตานิชครับวันนี้มาบริการโอ้กำลังเตรียมความพร้อม แล้วก็ยังมี น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องครับจาก นะครับ LNG เป็นสปอนเซอร์นะครับ LMG นะเป็น insurance นะครับ ของอยู่ที่ประเทศอเมริกา เพราะว่ามีเทพีสันติภาพด้วย ก็มีน้ำเต้าหู้มานะครับสำหรับ ซุ้มนี้เป็น ข้าวต้มไก่ครับโอ้โหน่ากินมากมากี่ร้อยชามครับวันนี้750ครับโอ้โหเยอะมากเลยเดี๋ยวมาชิมนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นซุ้มของ ข้าวไข่เจียวนี่อาชีพเก่าของเราเลยเนี่ย ก่อนงานที่วัดโสธรผมทอดไป 9,999 ฟอง แจกคนที่มา ร้องเพลงสรรเสริญนะครับอันนี้เป็น ข้าวต้มไก่ โหน่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็ยัง ครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอา ร้าน มัทุรสเรือนแพแล้วก็ร้านก้าวมณี ก็มาด้วยเหรอครับ วันนี้เลี้ยงอะไรครับ
ซุปเยื่อไผ่
ซุปเยื่อไผ่โอ้โหวันนี้คุณนิติ งามสะอาดมาเองครับ เจ้าของร้าน ก้าวมณีแล้วไม่วิ่งเหรอครับ
ไม่วิ่งครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวต้อง
กลับไปเทพแล้วครับ
ครับเดี๋ยวต้องถ่ายไปให้พี่บัตรดูแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลย เราจบตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราชิมเยื่อไผ่สักถ้วยหนึ่งก่อน ได้ข่าวว่าอร่อยมาก